สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้คุณลูกค้าอยู่ที่ ฟอร์ด วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าบอกเล่านะคะในประสบการณ์ที่ได้เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ของเรานะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ลูกค้าใช้บริการที่นี่นานหรือยังคะ
ตั้งแต่ออกรถเลยก็ใช้ที่นี่ตลอดเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
โอ้เข้าปีที่เจ็ดเลยเป็นรถคันแรกไหมคะ
ครับผม
หรือว่าใช้ฟอร์ดหลายคันแล้ว
ฟอร์ดเป็นคันแรกครับ
ฟอร์ดเป็นคันแรกเลย
ครับแต่ก่อนหน้าก็ใช้ยี่ห้ออื่นมาอยู่ แต่ก็มาจบด้วยฟอร์ดนี่แหละ
ค่ะมาจบที่ฟอร์ดอ่าแล้วลูกค้าทำไมถึงมาเข้าใช้บริการที่ศูนย์ฟอร์ดที่นี่คะ
ครับผม ทำไมเหรอก็มาตรฐานแล้วก็มั่นใจหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปอู่นอกบางทีเราก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันอย่างว่าครับว่ามันรูปแบบมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเข้าศูนย์มันก็จบเลยครับ
ค่ะ ก็คำถามสุดท้ายนะคะ มีความประทับใจอะไรบ้างกับการเข้ามาใช้บริการที่นี่ค่ะ
ก็โอเคครับ ก็คือทุกอย่างพร้อมครบจบ
ค่ะ
ที่เดียว
ค่ะด้านไหนบ้างคะ
ครับ
พนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่แรกเลยต้อนรับดีดูแลดีเอ่อบริการดีครับ เพราะไม่งั้นไม่มาถึงเจ็ดปีแน่
ค่ะ <laughs> อ่ายังไงก็มีความประทับใจที่เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ
ๆครับ
ค่ะ ยังไงขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีคั่ะ
ครับผม ขอบคุณคร บ